เป็นข่าวของการถูกสวมสิทธิ์ซื้อพันธุ์ข้าวนะคะ โดยอธิบดีกรมการข้าวค่ะมีการสั่งคืนสิทธิ์ให้เกษตรกรหลังจากร้องนะคะว่าถูกสวมสิทธิ์ซื้อพันธุ์ข้าวที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ กรณีของชาวนาอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะคะได้รวมกลุ่มการแจ้งความหลังจากถูกบุคคลอุปโลกเป็นประธานนะคะตั้งกลุ่มโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วปลอมรายชื่อนะคะไปขอซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬออกมาขายถุงละ 600 ถึง 700 บาท ก็ทางกลุ่มชาวนานะคะขอให้ดำเนินคดีแล้วก็เรียกร้องขอสิทธิ์คืนเพื่อให้ทันฤดูการปลูกในปีนี้ค่ะ นางสาวคนึงนุชพุ่มชัย นางสาวคนึงนุชพุ่มชัยผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬนะคะให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวค่ะว่าปัญหาการถูกสวมสิทธิ์โครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยก่อนหน้านี้นะคะเกษตรกรที่ถูกสวมสิทธิ์ได้ไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอซึ่งได้เข้าไปชี้แจงกับทางอำเภอแล้วโดยภาพรวมของโครงการแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ก่อนหน้านี้ยังไม่มีปัญหาซึ่งโครงการนี้นะคะเริ่มโครงการประมาณต้นเดือนพฤษภาคมก็คือให้เกษตรกรที่ทำนานะคะมาสมัครหลังจากนั้นก็จะเช็คสิทธิ์โดยมีเงื่อนไขก็คือหากเคยเข้าร่วมโครงการเมื่อปีที่แล้วจะเข้าร่วมโครงการในปีนี้ไม่ได้แต่มีเกษตรกรมาสมัครที่ศูนย์นะคะตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็พบว่ามีการเข้าร่วมโครงการไปแล้วจึงไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ ส่วนบุคคลที่ถูกร้องเรียนนะคะว่าไปเอาสิทธิ์คนอื่นมาในปีที่แล้วเป็นบุคคลภายนอกซึ่งกรณีที่มีข้อร้องเรียนมานะคะก็เกี่ยวเนื่องกับทางกรมการข้าวเรื่องนี้ทางอธิบดีกรมการข้าวนะคะก็ได้มอบอำนาจให้ทางผู้อำนวยการศูนย์ค่ะไปดำเนินคดีแจ้งความกับบุคคลที่เอาสิทธิ์ของชาวนาคนอื่นมาซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกนะคะจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬว่าได้รับข้อมูลอันเป็นเท็จมีการสวมสิทธิ์และให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานภาครัฐทำให้เกิดข้อผิดพลาดนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งทำให้เขาไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้หลังจากมีการรวบรวมหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเข้าแจ้งความในวันนี้เลยนะคะวันที่ 29 พฤษภาคมค่ะโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬนะคะมีการดำเนินการในเบื้องต้นก็คือวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะคะได้ประสานกลุ่มผู้ถูกสวมสิทธิ์ประมาณ 30 รายให้เข้ามาพูดคุยนะคะเพื่อหาทางออกร่วมกัน ซึ่งก็จะต้องหาแนวทางให้ชาวบ้านนะคะได้รับสิทธิ์เพราะว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะในเบื้องต้นทางอธิบดีกรมการข้าวนะคะก็ได้ให้สิทธิ์เกษตรกรที่ถูกสวมสิทธิ์นะคะมาซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวไปปลูกได้เพื่อที่จะให้ทันกับฤดูทำนาในปีนี้ค่ะ
ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เขาให้ความสำคัญแหละแล้วก็น่าจะได้สิทธิ์อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ก็วันนี้ก็มีการไปแจ้งความแล้วนะครับที่สถานีตำรวจนะครับกับผู้ที่เอาสิทธิ์เขาไปสวมนะครับไปสวมสิทธิ์คนอื่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา